สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นิตาจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบขายของออนไลน์ที่สุดยอดของสุดยอดเลยค่ะ ระบบ TSW ค่ะ TSW นะคะ เป็นระบบขายของออนไลน์นะคะ ที่มีเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ ครูสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาพร้อมๆกับการเติบโตของครูเองนะคะ เริ่มต้นมาจากการคิดดีคิดบวกคิดพูดดีทำดีนั่นเองนะคะ การคิดบวกค่ะ รวมกับการสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมานะคะทำไมแบรนด์นี้ถึงประสบความสำเร็จ เพราะว่าแบรนด์นี้สอนโดยครูสิตาค่ะ ครูสิตาใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่สอนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ เป็นคอร์สสอนขายของออนไลน์ที่เหนือมนุษย์มากๆเลยค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาเป็นสมาชิกในระบบ TSW นะ จะได้เข้าไปเรียนค่ะ แม้คุณไม่เคยขายของอะไรเลยมาสักชิ้นหนึ่งนะคะ คุณไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับการขายของออนไลน์เลย เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ได้ง่ายๆค่ะ เพราะครูสิตาสอนตั้งแต่จับมือทำครั้งเหมือนติดกระดุมเม็ดแรก คุณติดกระดุมเม็ดแรกถูกนะคะ การติดกระดุมเม็ดต่อไปของคุณมันก็จะราบรื่นค่ะ สอนตั้งแต่เริ่มแรกการเปลี่ยนความคิดนะคะ ในคอร์สต้องเป็นเข้าไปเป็นสมาชิกก่อนนะคะนะ ไม่ว่าจะเป็น small medium หรือว่า VIP กับ Super VIP นะคะ ตอนนี้นะคะเพิ่งเริ่มมี Super VIP เข้ามานะคะ ง่ายๆ สบายๆค่ะนะ แค่คุณตัดสินใจค่ะ ลองไปเรียนรู้ก่อนก็ได้นะคะนะ ในเพจนี้นะคะ ใน Facebook หลายๆคนที่เข้าไปในระบบ TSW นะคะ จะทิ้งท้ายไว้หรือไปติดตามครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะทำไมนิตาถึงได้กระโดดเข้ามาเรียนรู้คะ เพราะครูสอนค่ะ สอนตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะคะ ไม่เป็นเลยค่ะ เมื่อก่อนไม่กล้าเลยค่ะ การออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ว่าจะทำยังไงล่ะ ถึงจะขายของออนไลน์ได้ มีวิธีคิดแบบไหน มีวิธีการพูดแบบไหน ง่ายๆ สบายๆค่ะ ลองเข้ามาเรียนรู้กับระบบนี้นะคะ TSW ค่ะ